เอาครับผมชมบรรยากาศก่อนเลิกงานนะครับเนาะผมเก็บสิ่งเก็บของครับผม ตอนนี้เวลาก็ได้ สามทุ่มกว่าๆนะครับผม เริ่มเหตุการณ์ในงานนะครับผม สิเลิกการเลิกงานก็เก็บสิ่งเก็บของนะครับผม อืมชมบรรยากาศครับผม เคนก็จิบแล้วนะครับเนาะเคนก็ จิบแล้วครับผม อ่าถอยลงเป็นเอาไว้ให้ safety นะครับผม บ่ได้สุดออกบ่ได้ถอดออกนะครับเราต้องเก็บไป นี่ครับผมบรรยากาศรอบๆเนาะครับเนาะบ่าวยันก็เคยตอนกลางเว็นก็เคยถ่ายเทื่อนึงนะครับเนาะให้เห็นครับผม นะครับเนาะ คนก็สิยืนเว้ากันแหน่แสงไฟก็สิสาดซิดสาดซิดนะครับผมเพราะว่าเป็นตอนกลางคืนเนาะครับเนาะ ครับผมบรรยากาศตัวทั้งที่ก็สิเป็นเอ่อ หม้องพักหรือออฟฟิศครับผมหรือเป็นที่ทำงานของ อ่าเขาเจ้าเป็นออฟฟิศนะครับเนาะเฮ็ดงานออฟฟิศเฮ็ดพวก อ่ารายงานอิหยังนี่แหละครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม นี่ครับผม ขึ้นมาก็บรรยากาศประมาณนี้มื้อนี้ เดือนเนาะครับมีเดือนครับผมครับผมบรรยากาศอ่าเดือน หรือแสงเดือนครับผมนี่แสงเดือนนะครับเนาะใน ก็สิมีแสงสว่าง อ่าเรืองรองนะครับผม เพราะว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับเนาะมื้อนี้จักค่ำก็ยังบ่รู้ดอกครับผม <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศบางทีถ้าบ่มีแสงไฟก็สิบ่สาดส่องก็สิ เบิ่งสวยงามครับผมตอนกลางคืนนะครับเนาะ แสงไฟสาดใส่ต้นไม้ อ่าเป็นไฟสปอตไลท์ในการเฮ็ดงานนะครับเนาะ ก็สิมีไฟสปอตไลท์มี ส่องเบิ่งครับผมทางพู้นก็สิเป็นป่าไม้นะครับผม ก็มีเป็นทิวยาวลงไปพู้นล่ะครับผม พู้นครับผมลงไปฮอดทะเลนะครับผมทิวไม้ต้นนี้เนาะทิวไม้นี่ครับผมแต่ว่าก็บ่หลายนะครับเฮ็ดคล้ายๆอ่าเป็นคูเนาะครับเนาะเป็นคูเป็นคันดินจั่งซี้นะครับผมแต่ว่าก็เมื่อก่อนก็สิเป็นคูเก่าเนาะครับเนาะเป็นเป็นคูหินคูเก่ามีต้นไม้ทับซ้อนก็มีสิมี อ่าสัตว์อ่าพวกลิงก็มีครับผมมีนี่สองสามตัวนะครับตามที่เห็นครับผม ครับผม นี่เป็นสถานที่ทำงานของบ่าวหยัดครับผม เป็นงานนะครับเนาะตอนกลางคืนครับผม นี่เป็นท่อนะครับที่ทำการขุดเจาะครับผมขุดเจาะท่อ อ่าเพื่อทำการ วางเนาะครับขุดเจาะแล้วก็วางท่อต่อท่อนะครับเนาะเป็นการต่อ ก็สิเรียกว่าขุดเจาะต่อท่อก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าต้องอ่าบ่ได้ขุดครับผมแต่ว่าคนบ่ขุดดอกเอาเครื่อง เครื่องจักรเจาะนะครับเนาะแล้วก็ยู้ไฮดรอลิกแบบไฮดรอลิกเอ่อระบบไฮดรอลิกครับผม นี่ครับผมที่ทำงานก็ได้ ให้เห็นนะครับเนาะว่าบ่าวหยัดเฮ็ดงานจั่งใดอยู่ไสปัจจุบันนะครับเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับเนาะ รอบๆครับผมต้นไม้อยู่ติดกับทะเลนะครับเนาะบ่าวอยากเฮ็ดงานอยู่ติดกับทะเลครับผม ก็สิเป็นมีทะเล ล้อมรอบเนาะครับเนาะ เออ ว่าอยากก็สิเห็นเนี่ยครับผมรถที่คันที่ขับอยู่ก็ได้จอดที่นี่นะครับ <laughs> เฮ็ดกงดงอยู่นี่แหละครับผมจอด อ่าทางพุ่นก็สิเป็นอ่าเครนนะครับเนาะเครนจิบแล้วครับผม อ่าเครนจิบแล้วแล้วนั่นก็สิทางเข้าอยู่ทางพุ่นเนาะครับเนาะ อ่าเบิ่งบรรยากาศครับผม ทางพุ่นก็สิเป็นดวงจันทร์นะครับผม <laughs> ดวงจันทร์เอาเบิ่งดวงจันทร์จักหน่อยนะครับเนาะสีสดใสครับผม ชมบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ นี่ครับผมตอนกลางคืน ก็สิมีแสงไฟทางนี้ก็จะเป็นอ่าทิวสันเขานะครับเนาะยาวมีทั้งฝั่งนึงก็จะเป็นตึกเป็นบ้านคนนะครับเนาะ บ้านพักอาศัยครับผม ทางพุ่นก็สิต้นไม้ยาวลงไปสุดตึกพู้นแหล้วครับผม สุดตึกแล้วก็ยาวไปอีกจักหน่อยนะครับถึงพุ่น ฟากหลอดไฟสูงๆพู้นแหล้วครับผม จุ่มๆลงไปพุ่นก็สิแม่นทะเลนะครับผม ตัวนี้ไฟแจ้งๆแสงสว่างสีลันดอนนี่นี่เป็นอ่า ที่สถานที่จอดรถเนาะครับเนาะจอดรถ อ่าเป็น ที่จอดรถ บ่แม่นว่าห้างสรรพสินค้าเด้อครับเด้ออยู่ทางใต้ทางหม้องจอดรถนี่เป็น ท่าเรือครับผมตัวนั้นเป็นท่าเรือเรือเรือน้ำลึกพวกเอาพวกสินค้าอ่ามาลงหรือตู้คอนเทนเนอร์มีทุกสิ่งอย่างแหละครับมาลงนี่ก็นำเนาะ มาลงไว้เพื่อถ่ายเทสินค้านะครับผม ตัวนี้ครับผมแล้วค่าตัวสถานที่จอดรถหม้องนี้เพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อจอดรถคนลงไปเฮ็ดงานอยู่ในเกาะเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานในเกาะในอ่าโรงกลั่นน้ำมันจั่งซี้ก็สิมีไปได้เนาะอยู่ในเกาะจักเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ดอกครับผมก็บ่รู้ก็บ่ได้ถามผู้เขาเจ้าเที่ยวไปเที่ยวมานะครับบ่าวยัดก็ได้ ก็เห็นเขาเจ้าเที่ยวไปเที่ยวมาหลายคนนะครับ เป็น ร้อยหลายร้อยครับผมหลายร้อยคนอยู่ลงไปนะครับเนาะเขาเจ้าเที่ยวไปยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็ไปยามมื้อแลงเขาเจ้าขึ้นมาครับผมตอนเช้ารถสิจอดเต็มนี่ครับเบิ่งครับผม ช่วงนี้คนยังบ่ได้ขึ้นมาเบิดนะครับเนาะรถก็มีผู้มาผู้ไปนะครับเนาะ แต่ตอนเช้าสิเต็มเบิดครับเนี่ย อ่าหม้องจอดรถนี่ครับเนาะ ครับผมสิเต็มไปเบิดครับผม นี่ครับผมนี่บ่าวยัดสิเอาเครื่องเจาะมาขึ้นใส่หลุมนี่นะครับเนาะเอามาขึ้นนี่ครับผมแต่ตอนนี้ยังบ่ได้ฮอดหัวแต่ครึ่งทาง <laughs> หัวแต่ครึ่งทางนะครับผมว่าเจาะยากแล้วผมเพราะว่าเป็นหินครับผม ก็ช้าๆครับผมได้อยู่แต่ว่าก็ได้ช้าๆนะครับเนาะค่อยเป็นค่อยไปครับผมเดี๋ยวก็เสร็จนะครับเนาะ นี่เป็นที่ทำงานตรงนี้ก็เป็นอ่าทางพุ่นสิเป็นท่าเรือครับเนาะไฟแดงๆพุ่นครับผมไฟสปอตไลท์สีแดงนะครับเนาะ ครับผมถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็สิเป็นเห็นครับเห็นอ่า เห็นอ่าเห็นเครนสูงๆยกเทะเลอยู่นั่นเป็นเครนเนาะครับเนาะอ่าเพื่อยกเอา ตู้คอนเทนเนอร์ลงหรือขึ้นครับผม อยู่ประจำเนาะครับเนาะ ตอนนี้เรือทันได้เข้ามาเพิ่นก็สิเงิกไว้ครับผมเวลาเรือเข้ามาเพิ่นก็สิก้มลงเนาะครับผม เพื่อให้ยื่นออกไป เอา ตู้คอนเทนเนอร์ยกตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาไว้ได้นะครับเนาะ ซี้ล่ะครับผมว่าหม้องบ่าวหยัดเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้นะครับเนาะว่า ง่ายบ่ง่ายครับผมมีแต่แนวยากยากมีแต่แนว <laughs> นั่นเอาโลดครับผมธรรมดานะครับเนาะงานก็สิมียากมีง่ายแหน่ โอ้มึงดูครับผมควันทวนๆขึ้นครับน้ำ เดี๋ยวกันเด้อครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเนาะ พาไปดูอีก มุมหนึ่งครับผมที่ทำงานของบ่าวหยัดนะครับเนาะก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับผมบ่าวหยัดก็ได้เฮ็ดงานอยู่นี่นะครับเนาะ เฮ็ดอ่า ขุดเจาะอุโมงค์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวกันเด้อครับเด้อขึ้นทางรถนี่แหละครับผม รถคันบ่าวหยัดขับอยู่เนี่ยแต่ว่าขึ้นทางหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศมุมสูงไปนำกันครับผม ได้ นั่นนะครับเนาะ เบิ่งครับผม ทางบนสิเป็นไฟแดงๆ สีสันอยู่พุ่นอยู่กลางทะเลเด้อครับเด้อหั่นน่ะ เป็นกลางทะเลนะครับเนาะอยู่ก็บ่กลางทะเลครับอยู่เป็นทะเลครับผมแสงไฟเรือนะครับเนาะเขาจะมาจอด จอดเรียงกันไว้ท่าเอาของขึ้นเอาของลงนะครับผม ไฟสีแดงไกลๆพุ่นครับผม ทางพี่ก็สิเป็นนี่แหละครับผมมุมสูงนะครับเนาะ ให้เห็นกันครับผมว่าเป็นจั่งใดสถานที่บ่าวหยัดเฮ็ดงานนะครับเนาะ นี่ครับผมบ่าวหยัดเฮ็ดงานทางนี้นะครับเนาะ ทางนี้ครับผมแสงไฟทางพี่ครับ โอ้ยสปอตไลต์ ทางเนาะครับเนาะบ่เห็น <laughs> เอ้าบ่เห็นนะครับผมสปอตไลต์ทางเข้ามานะครับเนาะ อ่าเบิ่งจั่งซี้ก็สิเห็นนะครับเนาะ นี่ครับผมพวกถังที่วางอยู่นี่ก็เป็นถังน้ำเพื่อ ขุดเจาะนะครับผม เพื่อขุดเจาะอุโมงค์ครับผม ต้องใส่น้ำหล่อเลี้ยงครับผม ถ้าเป็นยามมื้อเว็นก็สิเห็นได้ชัดเจนนะอันนี้ยามมื้อคืนนะครับผม นะครับผม แสงไฟนะครับเนาะก็สิอยู่นี่ครับผมตัวเครนเครนก็สิจอดอยู่นะครับเนาะ ข้างบนที่ก็สินี่แหละครับผมเห็นแมคโครเห็นแสงไฟ สว่างเทิงพุ่นก็สิเป็นดวงจันทร์แล้วก็ต้นไม้นะครับเนาะ ครับผมให้ความร่มรื่นนะครับผมในการเฮ็ดงานครับผม เพื่อบ่ให้อากาศร้อนนะครับเนาะ ก็บ่แม่นว่าเอามาหัวแต่เอามาปลูกปลูกแต่โดนนะครับผมแต่ว่าใช้งานเพิ่นมาจั่งซี้นะครับเนาะ พู้นไฟแสงสว่างสีสวยสดใสครับผม สบายสบายนะครับเนาะ นี่ครับผมเขาเจ้ากำลังเอาของลงนะครับเนาะ นี่ครับผม อ่าสังเกตดีๆก็สิเห็นนะครับเนาะเป็นจั่งใดครับผม เรือหับมาหับมาส่งคนผู้ย่างมาขึ้นเรือเพิ่นก็มาเอารถเอาเรือเพิ่นหนีครับผมกลับบ้านกลับช่องเนาะครับเนาะ ครับผมโอกาสหน้าถ่ายเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อขอบคุณครับที่รับชมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม